ปัจจุบัน ‘หงา คาราวาน คบสาวรุ่นลูก วัย 75 คบสาวรุ่นลูกห่าง 45 ปี ปัจจุบัน ‘หงา คาราวาน สมถะใส่เสื้อยืดกางเกงยีน คนตาดีเจอวิวาห์นักศึกษาวัย 22 สุรชัย จันทิมาธร หรือที่รู้จักกันดีในชื่อของ ‘หงา คาราวาน เป็นนักร้องนำและหนึ่งในผู้ก่อตั้งวงคาราวาน สุรชัยเป็นนักแต่งเพลงชั้นแนวหน้าคนหนึ่งของวงการเพลงไทย ผู้คนในวงการเพลงเพื่อชีวิตมักเรียกเขาอย่างนับถือว่าน้าหงาหรือพี่หงา และได้รับการยกย่องให้เป็นอาจารย์ใหญ่แห่งวงการเพลงเพื่อชีวิต และเป็นศิลปินแห่งชาติ ประจำปี พ.ศ. 2553 สาขาวรรณศิลป์ ลือสะพัด ‘หงา คาราวาน ศิลปินเพลงเพื่อชีวิตรุ่นใหญ่ ลั่นระฆังวิวาห์กับสาวรุ่นลูกที่ยังอยู่ในวัยเรียน ขณะบุตรชายคนสุดท้องออกโรงโต้แทนปัดไม่จริง เผยพ่อพบฝ่ายหญิงในงานคอนเสิร์ต และอยู่ในช่วงคบหาดูใจกันได้ระยะสั้นๆ ไปมาหาสู่กันเยี่ยมเยียนกันธรรมดา เชื่อพ่อไม่จัดงานแต่งงานใหม่แล้ว ลูกชายคนเล็กของ ‘หงา คาราวาน กันตึมเปิดเผยว่า กระแสข่าวที่ว่าคุณพ่อแต่งงานใหม่แล้วนั้นไม่เป็นความจริงอย่างแน่นอน และคิดว่าคุณพ่อไม่น่าจะจัดงานแต่งงานใหม่อีกแล้วด้วย แต่ยอมรับว่าคุณพ่อกำลังคบหากับหญิงสาวอายุ 22 ปีจริง ซึ่งเป็นคนนอกวงการและยังเรียนหนังสืออยู่ เท่าที่ทราบทั้งคู่เจอกันที่งานคอนเสิร์ตที่หนึ่ง จากนั้นก็พูดคุย คบหากันมายังไม่ถึง1 ปี แต่ความสัมพันธ์ทุกอย่างเหมือนกับปกติ เหมือนคนคบหากันทั่วไป แต่คุณพ่อและฝ่ายหญิงยังไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน แค่ไปมาหาสู่กันที่บ้านตามปกติแล้วแต่โอกาส ซึ่งตนก็ทราบเรื่องที่ทั้งสองคนคบหากันมาตั้งแต่ต้น กันตึมกล่าวต่อไปว่าตนไม่ได้ซีเรียส ไม่ได้ไปห้ามปรามหรืออะไร เพราะมองว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา ซึ่งเคยเจอฝ่ายหญิงบ้างเวลาที่มาเยี่ยมที่บ้าน ทุกวันนี้น้าหงายังคงรับงานเล่นดนตรีร้องเพลง แล้วแต่มีผู้ว่าจ้าง โดยในยามว่างยังชอบสรรหากางเกงยีนในแบบที่ชอบและราคาไม่แพง อีกทั้งยังเป็นของสะสม ถึงขั้นเคยเปิดร้านขายเสื้อผ้ายีนมาแล้ว แต่ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะไม่ถนัดทำธุรกิจ จนกระทั่งต้องปิดไป รวมถึงยังชอบเกาะขอบจอลุ้นกีฬาฟุตบอลและไปเตะฟุตบอลในทีมผู้อาวุโสบ่อยครั้งอีกด้วย